สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่ยามพูดนะครับว่าสำหรับมือใหม่นะครับควรจะขึ้นเอ็นไม้แบตกี่ปอนด์ดีนะครับก็สำหรับคนนะครับที่สนใจในกีฬาแบดมินตันนะครับแล้วถ้าเกิดไปตามห้างนะครับเพื่ออยากได้ไม้แบดมินตันเกรดดีสิ่งที่เขาจะเห็นคือนะครับคือไม้เปล่าๆไม่มีเอ็นนะจ๊ะแล้วก็ต้องมาขึ้นกันเองนะครับดังนั้นก็จะเป็นปัญหาของหลายคนนะว่าเฮ้ยเราจะขึ้นเอ็นเท่าไหร่ดีได้ขึ้นเอ็นเท่าไหร่ดีโดยส่วนตัวนะครับพี่อั้นนะครับแนะนำอยู่ที่ 21 ถึง 23 ปอนด์นะครับอยู่ในช่วงประมาณนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะมันจะเป็นช่วงที่นะครับทำให้เกิดเนี่ยแรงกระแทกที่กำลังพอดีไม่หนักมากเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณนะครับดูการแข่งนะครับในกีฬาแบดมินตันเนี่ย และคุณนะครับลองไปเช็คข้อมูลดูเนี่ยบางคนไปเช็คนะครับจะรู้นะครับนักแบดเนี่ยเขาจะใช้ N 30 28 หรือ 32 นะครับก็ว่าไปแต่ละคนแล้วถ้าเกิดคุณไปดูปุ๊บเนี่ยแล้วคุณก็แบบเอาอย่างนั้นทันทีอ่ะผมขึ้น N 30 ปอนด์เลยสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือเวลาคุณตีนะครับคุณจะเจ็บตรงนี้กับตรงนี้นะครับเพราะอะไรครับเมื่อคุณนะครับตั้งนะครับ เอ็นที่มันมีความแข็งมากเกินไปอ่ะมันก็จะเกิดแรงกระแทกนะครับแล้วคุณไม่เคยฝึกเลยเอ๊ะตรงนี้กับตรงนี้นะครับให้มันสามารถรับแรงกระแทกได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือครับอาการบาดเจ็บนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณนะครับยังอยากใช้ถึง 28 ปอนด์หรือ 30 ปอนด์นะครับคุณก็ต้องนะครับฝึกเล่นไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยอัพตัวเองขึ้นมานะครับก็สำหรับนะครับที่กำลังพอดีอ่ะผู้หญิงก็ 21 ผู้ชายก็ 22 23 อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าจะใช้แบบอะไร กลางๆ 22 ก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแรงปะทะอะไรที่มันมากเกินไปนะครับแล้วก็ไม่หย่อนเกินไปนะครับผมโอเคครับจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ